ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ เติมเงินถูกต้องอีลัคที่ช็อปนะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับอ่าวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นที่ว่า what it ครับผมมันคืออะไร มันคือถ้า ถ้าเรา ทำอะไรดีในการที่จะบวกพลังต่อสู้ เพราะว่าอันนี้มีคนมาถามหมีค่อนข้างเยอะว่าจะใช้แมวเนี่ย ไปทำยังไงบวกพลังต่อสู้เยอะๆ อันนี้หมีก็เลยมาแนะนำนะครับ มันจะเหมือนเป็นโลกคู่ขนานเลยนะ ในเรื่องมาเวลอย่างนั้นนะบางคนเอาทุกอย่างที่เติมไปตีบวกอย่างเดียว คือการตีบวกมันบวกพลังเยอะครับ แต่มันต้องติดถูกไหมมันต้องบวกประมาณเอ่อเท่าที่หมีเห็นนะบวก ตีบวกติดอ่ะเอ่อบวกหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะบวกประมาณสองร้อยถึงสามร้อยมันแล้วแต่บวกอ่ะ แต่ว่าคือตอนนี้จริง ๆ แล้วมันยังไม่ต้องทำอาวุธสิบห้าก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราอาวุธเลเวลแปดสิบเก้าสิบ พวกนี้มันจะมี orb ครับ ตอนบวกสิบห้าเนี่ย ตอนบวกสิบห้าเนี่ยมันจะมี orb เจาะเกราะสามสิบเปอร์เซ็นต์บางบางอาวุธเนี่ยมันก็เพิ่ม speed คือมันแล้วแต่อาวุธ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้บวกสิบห้ายังไม่จำเป็นต้องรีบไปตีก็ได้ แต่ว่ามีเห็นหลายคนตอนนี้รีบไปตี ซึ่งถ้าเราดูจริงๆตอนอาวุธเลเวลเจ็ดสิบเห็นไหมมันยังไม่มีบวกตอนสิบห้าแต่ว่าตอนอาวุธเออเลเวลแปดสิบเนี่ยเก้าสิบเนี่ยมันจะมีครับ คือที่หมีจะสื่อว่าบางครั้งเราไปตีบวกอย่างเงี้ยหมีเห็นเยอะมากนะบางคนไปตีบวกบางคนไม่ใส่กันแตก บางคนก็ใส่กันแตกแต่ตีไม่ติด แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบ มีเห็นเพื่อนตีอะบวกสิบสามบวกสิบสี่บวกสิบห้าเนี่ยคลิกหนึ่งประมาณสามพันบาทนะตกตกประมาณสามพันแมวอะตกประมาณเกือบเกือบสามพันบาท ก็เหมือนเราเอาเงินเราไปทิ้งฟรีๆเลยถูกไหมแล้วบางคนก็จะมาพูดเฮ้ยทำไมตีบวกอย่างเดียวแล้วทำไมพลังต่อสู้ผมน้อยจังเลยครับทำไมทำไมพลังต่อสู้ ผม มัน แบบบางคนเติมไปเป็นแสนกว่าอย่างเงี้ยพลังต่อสู้มันก็ควรจะไปสองแสนกว่าใช่ไหม อันนี้มีก็เลยแนะนำว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเราเราไม่จำเป็นต้องไปตีบวกอย่างเดียวก็ได้ ในทางในทางกลับกันคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะลงทุนจริงๆ แล้วหมีมองว่ามันคุ้มกว่าก็คือการทำขนนกครับหนึ่งแล้วก็สองคือการทำรูปปั้น คือตอนนี้ที่หมีมองหมีรู้สึกว่าโอเคกว่า เพราะว่าอ่าเดี๋ยวหมีให้ดูเห็นไหมตอนนี้หมียังไม่บวกสิบทั้งตัวเลยเนี่ยเนี่ยไปตีเท้าบวกไปตีรองเท้าเนี่ย แตกไปตอนนี้หกรอบแล้ว แต่ชิ้นอื่นบวกเก้าบวกสิบหมีคลิกสองคลิกติดหมด แต่ไอ้รองเท้าเนี่ยเหลือชิ้นสุดท้าย ที่มันจะขึ้นขั้นด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดตีหมีตีบวกสิบหมดเนี่ย มันก็จะเป็นขั้นสองด้วยมันจะบวกเยอะ ก็คือคำถามก็คือว่าถ้าเกิดเราเอาเงินเนี่ยที่เราเติมใช่ป่ะแล้วเราไปลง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 รองเท้าตีบวกอย่างเงี้ยถามบอกว่าเอาบางคนมันก็ดวงดีตีบวกสิบห้าง่ายๆเอ้าบางคนดวงไม่ดีอ่ะ มันก็เหมือนเอาเงินไปทิ้งเล่นเลยถูกไหมเพราะว่าบางทีเราตีไม่ติดปุ๊บเอาติดค้อนแดง เราก็ต้องไปซ่อมแต่ต่อต่อให้ไม่ติดค้อนแดงอ่ะสิ่งที่เราเสียไปมันก็เสียเยอะถูกไหมคือตั้งแต่บวกสิบไปอ่ะคลิกหนึ่งก็น่าจะเจ็ดร้อยพันหนึ่งได้แต่ว่าถ้าถ้าบวกสิบสามบวกสิบสี่บวกสิบห้าไปอ่ะประมาณ สามพัน ได้นะคือที่มีถามเพื่อนมา ก็คือเอาง่ายๆระหว่างที่ว่าเราจะเอาเงินไปตีบวกทิ้งอย่างนั้นนะเอ้ยแต่แต่อันนี้คือหมีหมีไม่ได้ห้ามนะถ้าใครมั่นใจในดวงก็ตีบวกไปคือตีบวกพลังต่อสู้มันบวกเยอะจริงแล้วก็อาวุธเนี่ยเลเวลแปดสิบเดี๋ยวมันจะมี option ครับที่มีเจาะเกราะ สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือออฟมันเทพอ่ะคือคนที่สามารถที่จะมีงบไปตีบวกถึงสิบห้าได้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับยังไงยังไงมันก็ดีอ่ะ แต่เกิดผู้เล่นบางคนที่แบบเฮ้ยโอ้โหตีผมดวงตีบวกตีเลยว่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใจหายมากเลยตีไงก็ไม่ติดสักทีก็ขอแนะนำในก็ในเรื่องนี้ก็คือขนนกครับผมขนนกเนี่ยอ่ะอย่างน้อยใช่ป่ะอ่ะสมมติหมีจะตีอ่าตีอะไรดีตี Time Tear ใช่ไหมตี Time Tear ใช้ทั้งหมดสิบสองอันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหมีลองไปคำนวณให้ดูนะ Time Tear สิบสองอันใช้เป็นเงินน้องแมวเท่าไหร่นะแมวแมวเหมียวเบอร์รี่อันนี้หมีซื้อครบไปแล้ว เอ่อสิบสองอันตกหกสิบใช่ไหมสิบอันก็หกสิบทั้งหมดคือเจ็ดร้อยยี่สิบแต่ว่าเพื่อนๆอัพเนี่ยเพื่อนๆได้พลังต่อสู้ประมาณเก้าสิบ ตีบวกติดได้ประมาณได้ได้ตีบวกติดได้อยู่ประมาณ สองสามร้อย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราลงทุนแค่เจ็ดร้อยยี่สิบ มันมันถูกกว่าการที่เราจะเสียเงินไปตีบวกอีกถูกไหมครับแต่และและที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ามันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนขอเรามีแค่ขนนกครบถูกไหมครับมีแค่มีแค่แค่จะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะเอาแมวเบอร์รี่กับเพชรเนี่ยไปลงการตีบวกหมดเลยเนี่ยก็เลย เพื่อนๆเอามาลงขนนกดีกว่า ข้อแรกเลยนะอันนี้คือหมีแนะนำถ้าเพื่อนๆจะเอาขนนกเนี่ยพลังต่อสู้เยอะเพื่อนๆก็พยายามทำให้ tier เท่าๆกันอย่างเช่นตอนนี้มันปลดเลเวลตอนนี้มันได้เจ็ดใช่ไหมเพื่อนๆควรจะทำ tier ให้เจ็ดหมดเลย ไม่อย่างนั้นสมมติเพื่อนทำเจ็ด เจ็ด เจ็ด หกอย่างหมีใช่ป่ะแล้วก็สี่ สี่อย่างเงี้ยพลังต่อสู้มันจะได้น้อยครับมันต้องเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ดเท่ากันมันถึงจะบวกพลังต่อสู้เยอะเนี่ยถ้าเกิดหมีเจ็ดหมดตรงนี้น่าจะบวกประมาณน่าจะประมาณ สามพัน ซึ่งในขณะที่ว่าเราลงทุนไปเนี่ยเราจ่ายเงินจ่ายครบจบชัวร์หมีพูดถูกไหมเราได้แน่นอนดีกว่า แล้วขนนกเนี่ยมันไม่ได้จบง่ายๆเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวอ่าเพื่อนๆทำอันนึงเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องมาทำอันที่สองเพื่อนๆก็ต้องทำอันที่สามอันที่สี่อันที่ห้าหมีว่าจริงๆนะพลังต่อสู้ไปสองแสนเนี่ยไม่ยากเลยแค่ทำขนนกครบแค่นี้แล้วเอาบวกสิบทั้งตัวยังพลังต่อสู้ถึงสองแสนได้เลยพูดจริงๆ อันนี้ก็คืออย่างที่หนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใส่ใช่ป่ะเอาแบบสุลต่านเลยใช่ป่ะก็อันแรกเนี่ยใส่ตามหมีก็ได้ครับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาเนี่ยโพล่าเดย์ก็ได้เพราะว่าโพล่าเดย์นี่มันก็เหมือนถ้าพูดจริงๆก็คือเหมือนขนนกสายฟรีอ่ะเพราะว่าเพราะว่าใช้ใช้เป็นฟ้าถูกไหมส่วนใหญ่สุลต่านเขาจะเอาโพล่าโพล่าเดย์ tier ออกแล้วเขาจะไปใส่ใบ tier ตัวนี้ครับแต่ใบ tier เนี่ยมันจะราคาตกประมาณร้อยแมวนะมันแพงที่สุดแล้วว่าแต่มันบวกพลังต่อสู้เยอะ เนี่ยแค่ขั้นสองหมีเนี่ยหมีลองอัพมาลอง test นะพลังต่อสู้บวกประมาณสองร้อยถ้าอัพเลเวลเจ็ดนะไม่ต้องบวกเลยบวกเป็นพันแน่นอนมั่นใจเลย เพราะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยโอ้โหไปตีบวกแล้วพลังมันขึ้นน้อยจังเลยว่ะไอคนมันเติมน้อยๆเฮ้ยทำไมพลังมันขึ้นเร็วจังเพราะว่าไอ้ยังหมีหมีก็ลงแต่ขนนกนะหมีไม่หมีไม่เป็นลงกับการตีบวกเลยเพราะว่าหมีดูแล้วการตีบวกมันคือคางชิบหายว่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบกะจะลงทุนแบบหนักๆอยู่แล้วก็ตีบวกไปเลยก็ได้หมีก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกคือเรามาตีขนนกเนี่ยเราได้ชัวร์ๆแน่นอนใช่ไหม อ่ะเราก็ไล่ทำไปเลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้พลังต่อสู้เยอะยังไงครับเพื่อนๆดูตัวอย่างเซตเห็นปะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้พลังต่อสู้เยอะเพื่อนๆก็ต้องทำเป็นสี่ทองหนึ่งม่วงครับเพราะนั้นแล้วเพื่อนๆจัดทุกอันเลยสี่ทองหนึ่งม่วงใส่เป็น rune top ไปเลยก็ได้ครับใส่เป็นขนนก top ก็อย่างเช่นเอ่อไบค์กับบีทสองอันไปเลยใส่ไบค์กับบีทแล้วก็ใส่ทองอีกสองอัน แค่นี้ครับใส่ทองสองอันแล้วก็ใส่ขนนกม่วงอีกอันหนึ่งขนนกขนนกม่วง top ก็คือตัวนี้สำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะครับ มีเฮสุลต่านเขาใส่กันตัวตัวตัวนี้ขนนกม่วงเนี่ยเขาใส่ผสมกันเขาใส่ตัวนี้เนี่ยทัดเนี่ยเนี่ย แต่มันใช้ขนนกอันนึงเห็นป่ะเก้าสิบมันใช้เยอะมากแต่ว่าอย่างที่บอกมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งตอนหลังมันจะเห็นผลมากกว่าไอ้ขนนกยี่สิบห้าพวกนี้เยอะเพราะว่าพวกนี้บวกเป็นหน่วยถูกไหม ต่อไปอย่างที่สองก็คืออะไรครับพอเพื่อนๆจัดขนนกแบบเต็มอัตราศึกแล้ว เพื่อนๆก็ไปทำรูปปั้นครับรูปปั้นเนี่ยอันนี้หมีบอกตรงๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้พลังต่อสู้ก็เพื่อนๆเน้นแต่ค่าของเราก่อนเสร็จแล้วเนี่ยคือหมีจะพูดว่าไงดีวะ เนี่ยเลเวลหนึ่งใช่ไหมมันใช้สองอันแต่ถ้าเลเวลศูนย์มันจะใช้แค่อันเดียวเห็นปะพอเราขึ้นไปเลเวลสองก็ใช้สามอันเลเวลสี่ก็คงเพิ่มขึ้นอีกอัน ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้พลังต่อสู้ให้เพื่อนๆอัพค่าเฉลี่ยให้หมดเลยเห็นไหมอย่างมีอัพหนึ่งหนึ่งหนึ่งเสร็จอย่างมีก็มาอัพศูนย์ต่อ เพราะว่าเวลาเราปลดเนี่ยขั้นศูนย์เนี่ยมันจะได้พลังต่อสู้เยอะครับมันใช้ของน้อยด้วยหนึ่งถูกไหมเสร็จแล้วเรามาปลดค้อนตรงนี้ได้เพราะว่าเวลาเราอัพเลเวลหนึ่งขั้นเนี่ยเราจะมาปลดค้อนตรงนี้ได้ซึ่งค้อนตรงเนี้ยมันแล้วแต่รูปปั้นน่ะถ้าอันแรกเนี่ยมีปลดปลดเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นป่ะมันขึ้นร้อยห้าสิบ อันนี้ปลดนี่ขึ้นอยู่ประมาณร้อยหนึ่งบางอันก็ปลดเนี่ยอย่างอย่างไอ้พวกเลือดเนี่ยเลือดเนี่ยมีปลดได้แค่ห้าสิบเองนะ ก็เพื่อนๆก็ดูให้ดีครับว่าเราอยากเล่นทางไหน โดยส่วนตัวสุดท้ายต้องอัพหมดครับเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกสายการเล่นของเราก็อย่างที่มีบอกคือแนะนำคือ พยายามอัพค่าเฉลี่ยเนี่ยให้ เลเวลหนึ่งให้หมดก่อนแล้วก็ไปเลเวลสองแล้วก็ไปเลเวลสามเพราะว่าเลเวลศูนย์เลเวลหนึ่งมันใช้น้อยถูกไหม เพราะว่าไกด์นี่คือการแนะนำการอัพพลังต่อสู้ให้เพิ่มมันเยอะที่สุดนะครับ เนี่ยแล้วไอ้เจ้าพวกนี้ซื้อจากไหนเห็นไหมเราก็สามารถซื้อจากน้องแมวเหมียวยอดรักอีกแล้วเรามีตังเราก็ซื้อเลยโอ้โหน้องแมวเหมียวขายดีขายดีขายแม่งทุกอย่างเลยนะน้องแมว เห็นไหมครับน้องแมวเหมียวขายของแบบ unlimit โอ้โหมีเท่าไหร่จัดมาโอ้โห โอ้โหกดแบบคนเหล็กเลยนะกดแบบสุลต่านเลยกู สามร้อยคอนก็เอา <laughs> ถ้าจะอัพครบก็ต้องกดประมาณนี้ครับถึงจะครบนะเพื่อนๆก็ลองไปชั่งใจดูเจ้าค้อนดีโอเนี่ยอ่ามันจะเป็นการ มันจะเป็นการอัพ ข้อสองส่วนอันเนี้ยอัพข้อแรกค้อนฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยมีขอแนะนำว่าเวลามาซื้ออ่ะให้มาซื้อแค่เพชรฟ้าพอครับเห็นว่ามันมีขายเพชรฟ้าด้วยแต่ว่าเจ้าค้อนม่วงเนี่ยมันจะมี drop จากบอสด้วยนะก็เพื่อนๆก็เอ่อพยายามล่าด้วยนะครับ ก็คือที่หมีจะสื่อก็คือว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะไปลงทุนตีบวกอย่างเดียวนะ อันนี้แค่แค่พูดเฉยๆว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้พลังต่อสู้เยอะหมีเลย แล้วมันชัวร์ถูกไหมหมีแนะนำว่ามาอัพขนนกแล้วก็มาอัพรูปปั้นดีกว่า มันได้ชัวร์อย่างเจ้ารูปปั้นอย่างเงี้ย อันนี้เห็นป่ะหมีจะไม่เอาแมวซื้อพวกไอ้นี่เลยครับ ขนนกไอ้แมวเนี่ยหมีจะไปซื้อแต่ไอ้ขนนกที่ที่มันขายแต่ มีแต่ในแมวอย่างอย่างเออสเปซเทียทำเทียหมีจะซื้อแค่นี้ เพราะว่าหมีไม่ได้สายเติมเยอะหมีก็เน้นแค่ พี วี อี พอ เพราะว่า พี วี พี ไม่ไหวอะถ้าจะถ้าให้ซื้อไอ้ไบค์กับบีทนี่ ซื้ออาทิตย์ละยี่สิบอันใส่ทุกชิ้นโอ้โหไม่ไหวนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีงบ หรือสายสุลต่านก็สามารถจัดไปได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คือไกด์หมีคือไม่ใช่ว่าหมีไม่มีเงินนะหมีเติมสบายจะหมีจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ด้วยเพราะว่าหมีเปิดร้านรับเติมเงินคือหมีเติมถูกแต่ว่า คือหมีคือคนทำไกด์อ่ะอยากทำไกด์ที่ว่าทุกคนเข้าถึงได้เพื่อนๆเข้าใจปะแบบเราเติมหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยเออคือทุกคนเข้าถึงได้เว้ยถูกไหมเพราะว่าหมื่นสองหมื่นทุกคนเข้าถึงได้ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบ เกิดสมมติหมีเติมหนักเอาหมีเติมไปแสนหนึ่งหมีเติมไปสี่แสนหมีเติมไปห้าแสนหมีเติมไปล้านหนึ่งแล้วหมีมานั่งทำไกด์อย่างเงี้ยแล้วหมีก็บอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องทุกคนต้องทำตามเอาความเป็นจริงอะ เอาความเป็นจริงคนที่มาดูไกด์เราเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ย เขาจะเติมได้ไหมแสนหนึ่งห้าแสนล้านหนึ่งหมีพูดถูกไหมคือถามถามว่ามันมันมีคนเติมไหมเติมได้ครับหมีรู้ว่ามีสุลต่านหลายท่านเซฟหนึ่งก็มีประมาณสิบกว่าคนที่หมีเห็นอย่างอย่างเซฟหมีน่าจะประมาณสิบห้าคนมันก็แค่อัตราส่วนของเซฟเพื่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถูกปะ คือหมีจะบอกว่าผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยหมีดูหมีเห็นไม่รู้อันนี้เซฟหมีนะหมีคิดว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่หมีเห็นหมีรู้สึกว่าหมีพยายามอยากทำไกด์ที่แบบผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยสามารถเดินเข้าเข้าถึงได้อ่ะหมีใช้ว่าเข้าถึงได้ถูกไหมถ้าสมมติหมีไปเติมหลักแสนเอาห้าแสนหมีไปเติมล้านหนึ่งไอ้เหี้ยใครจะเล่นตามกูได้วะถูกปะก็จะมีแต่สุลต่านที่ตามได้แต่สุลต่านคงเขาคงไม่ต้องดูไกด์หรอกเพราะว่าสุลต่านเขาอัดทุกอย่างอยู่แล้วหมีพูดถูกไหม ก็ไกด์นี้อาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเออยังคิดอยู่อีกอย่างหนึ่งที่หมีว่าคุ้มอยู่สำหรับช่วงนี้ก็คือนี่ครับมันมีแพ็กเกจขายเห็นป่ะ ultra rare card ซึ่งเราไปสุ่มการ์ดเนี่ยซึ่งเราจะต้องเอาเงินเนี่ยเออเงินเซนนีเนี่ยไปในการสุ่มอาหารเพื่อสุ่มเฟืองทองถูกไหมครับหรือว่าจะสุ่มเศษการ์ดก็ได้ซึ่งตอนนี้เห็นป่ะเขารู้ใจเราเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้แม่บริษัทการตลาดเกมนี้นี่ต้องต้องจับเข่าคุยกันหน่อยเก่งจริงๆนะเขารู้ว่าช่วงนี้เราต้องซื้ออาหารเห็นไหมเขาก็เลย อ้าวคุณจะซื้ออาหารโหผมมีโปรโมชั่นครับผมมาขาย ultra card เพราะว่าคุณจะต้องมาเปิดแล้วก็ไปแลกกับเงินเซนนีผมแน่นอนก็เลยลดจากสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยหกสิบนะครับถ้าทำมีอันนี้คุ้ม เพราะว่าถ้าเราโชคดีเราสุ่มได้ทองเนี่ยราคาอย่างต่ำคือฮอนคือ สองแสน ลองลงมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีพาไปนะอัน อันนี้คือเป็นไกด์สำหรับการใช้เงินแมวเงินฟ้าให้คุ้มอ่ะอ่ะมีพูดอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่ามีเห็นบางคนนี่คือแบบ คือคือเจอลุงตีบวกไม่ได้อะ ใส่แม่งตรงนั้นเลยอะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆได้การ์ดทองใช่ไหมครับถ้ามาซูมออกตุ๊กตาหมีทองอะฮอนจะขายได้สองแสนไฮด้าแล้วก็เอ่อสเกลวอลเกอร์แล้วก็มิโนทอร์ขายได้อยู่หกแสนหกแสนเซนีเอ๊สเกลอาร์เชอร์วอ อาร์เชอร์สเกลตอนนี้หมีไม่แน่ใจน่าจะประมาณสี่แสนป่ะ ไปสามใบเนี้ยหกแสนแน่นอนหมีเคยขายวัวไปสองใบใครเคยขายโชคดีโชคดีเปิดแล้วได้ ถามว่ามันคุ้มไหมหรอเอาเอาเอาจริงๆก็มันก็คุ้มอะถ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเปิดได้การ์ดทองอะถ้าเพื่อนเพื่อนเกิดได้เปิดได้การ์ดทองนะสบายเลยครับเพื่อนเพื่อนจะสามารถได้เงินหกแสนตำลึงอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนก็ไปลงเลยครับเนี่ยขายการ์ดอะแล้วเพื่อนเพื่อนก็สามารถจะดึงของได้สบายๆเลยยาวเลย อ่ะก็เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะเพราะว่าหมีเห็นบางคนนี่โอ้โหเห็นช่างตีบวกไม่ได้แล้วใส่เดียวอย่างเดียวเลยกูรูดเงินใส่อย่างเดียวเลยถ้าไม่บวกสิบห้าไม่ฟ้าเหลืองก็เผื่ออันนี้จะช่วยผู้เล่นได้เพราะว่าบางคนจริงๆแล้วการเพิ่มพลังต่อสู้เยอะไม่ได้อยู่ที่การตีบวก นี่ดูอย่างหมีก็ได้หมีเติมหมีไม่ได้เติม <coughs> ขออภัยฮะ ไม่ค่อยสบายช่วงนี้ คือหมีก็ไม่ได้เติมเยอะนะแต่ว่าหมีมีวิธีที่เอ่อเร่งพลังต่อสู้คือหมีไม่ได้ไปสนใจเรื่องการตีบวกเลยหมีจะไปลงแต่อะไรที่ชัวร์เพื่อนๆเข้าใจว่าชัวร์ไหมชัวร์คือดีเพราะเราได้แน่นอนถูกไหมไม่มีความเสี่ยงโอ้โหหมีบอกนะตีบวกทีนี้กูจะกรีดการ์ดใหญ่เลยจะร้อง แตกทีนี่โอ้โหหามาตั้งสองสามวันใช่ปะ อ่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับอย่างเช่นเออบางคนกำลังแบบเติมแมวเติมเพชรแล้วแบบไม่รู้จะไปลงอะไรเชื่อหมีครับไปทำขนนกเลยเพื่อนๆได้พลังต่อสู้เยอะ แถมเอาไปวอลก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเอาค่า พี วี พี พี วี พี Damage พี วี พี Defense ถูกไหมฮะ หรือว่าเพื่อนๆที่ หรือว่าเพื่อนๆที่แบบเออ อัดพลังต่อสู้เนี่ยอย่างที่หมีบอกเอาขนนกรูปปั้น แล้วถ้าเกิดสมมติขาดเงินเซนีจริงก็ไปเปิดการ์ดเอาแค่สามอย่างแค่นี้พลังต่อสู้เพื่อนๆจะพุ่งอ่ะทำไมเกิดเปิด เปิดเฟืองทองพลังพุ่งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูเนี่ยเฟืองทองหมีตอนนี้หมีเอาแค่นี้พอแล้วเอาแค่สองแล้วก็ม่วงหนึ่งพอแล้ว เพราะเพราะว่าโอ้โห คือหมีดูแล้วว่าเราขาดเฟืองลบเวทอันนึงเนี่ยเดี๋ยวได้จากกิจกรรมวันจันทร์ก็ได้ครับหรือไม่ก็ตีบอส เพราะว่านี่คือยังไม่ end game เดี๋ยวมีเฟืองแดงนะเพื่อนๆมันไม่ใช่ end game นะแต่เพียงแต่ว่าหมีจะให้เพื่อนๆดูเห็นป่ะว่าถ้าเกิดสมมติเฟืองสอง orb เนี่ยเฟืองทองสอง orb เนี่ยมันขึ้นเยอะอ่ะเดี๋ยวหมีถอดให้ดูเห็นป่ะชิ้นหนึ่งบวก สี่พันแปด หมีถึงบอกไงว่าตอนนี้ยังไงยังไงก็ คือเพื่อนๆควรจะสุ่มอาหารอย่างต่ำหาเป็นเฟืองทองที่ตรงกับ orb เราสองชิ้นก็ได้แต่ว่าชิ้นหนึ่งควรจะเป็น orb เราครับเป็นเป็นสอง orb แล้วตรงกับเรา เห็นไหมอย่างนี้หมีเป็น Hunter Rune เป็น Mana Leak แล้วก็มี Momentum Falcon Mark อย่างเงี้ยแล้วหมีก็มีไอ้นี่ไอ้อะไรนะ อ่า Element Arrow เนี่ยบอกความแรงธนูฟรีๆเลย แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหมียังขาดอยู่ rune หนึ่งก็คือเนี่ยครับเฟืองอันนึง After Shock After Shock หมีสุ่มได้แต่ไม่ออกแค่ orb เดียวมันไม่ออกสองออกออกยากจริงๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนนี้เพื่อนๆไปลงให้ถูกเนี่ยเพื่อนๆไปลงเฟืองทองใช่ไหมเพื่อนๆเอ่อได้ลบเวทสองอันเพื่อนๆใส่ สี่พันแปดร้อย บวกสองอันก็เกือบหมื่นเลยถูกไหมถ้าเกิดบางทีเพื่อนๆอาจจะดวงดีกว่าหมีก็ได้อ้าวได้ได้เอ่อ ลบเวทสามอันก็คือห้าห้าก็ใส่สามเห็นไหมครับมันตรงข้างบนมันเขียนว่าสิบห้าเพื่อนๆได้ใส่ได้สามเพื่อนๆก็จะบวกพลังต่อสู้ถึง สี่พันแปดร้อย คูณสามก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ครับเห็นไหมบวกเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวว่ามันออกยากก็ใส่สองอันแบบหมีก็ได้แล้วก็ใส่เฟืองม่วงเนี่ยสองอันพลังต่อสู้หายไปนิดนึงเองมันก็ไม่ได้อะไรมาก อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้แค่แนะนำเฉยๆนะว่า บางอย่างอ่ะถ้าเกิดสมมุติเอาเราจะเอาเงินตำลึงไปทิ้งกับอาหารแบบรัวๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมไม่รู้จะออกใช่ไหมมีขอแนะนำให้เพื่อนๆเอาเวการ์ดเห็นป่ะตอนนี้มีสิบห้าหมดแล้วคือมีจะบอกว่าเอาเวการ์ดเนี่ยมันบวกพลังต่อสู้เยอะมากครับอ่ะเดี๋ยวมีลองถอดการ์ดให้ดูนะการ์ดแบบการ์ดฟ้าๆบ้านๆเนี่ย อ่ะการ์ดมดออกให้ดูเห็นไหมพลังต่อสู้หายไป หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง เยอะไหมเยอะนะบางคนบางคนน่ะทุกวันนี้ยังไม่เอาเวการ์ดเลยครับยังใส่เลเวลหนึ่งอยู่แล้วก็บอกเฮ้ยทำไมผมพลังต่อสู้น้อยฮึ อ่ะเดี๋ยวมีถอดหมาให้ดูแต่อันนี้คือการ์ดฟ้าถ้าเกิดไปเทียบกับการ์ดม่วงใช่ไหมการ์ดม่วงที่เอาเวสิบห้าพลังต่อสู้ขึ้นประมาณ สองพัน ครับมันต่างกันเยอะแต่อย่างที่บอกคือถ้าเพื่อนๆจะเอาเวการ์ดม่วงก็ต้องใช้งบเยอะต้องบอกจริงนะถ้าไม่ใช่คนที่ดวงดีแบบการ์ดการ์ดม่วง drop ทุกวันน่ะเองเติมเป็นแสนแน่มีบอกได้แค่นี้เลยเพราะว่าข้อแรกคือการเราจะอัพการ์ดม่วงได้เนี่ยเราก็ต้องไปหาเศษการ์ด เศษการ์ดม่วงเราก็ต้องไปประมูลการ์ดม่วงมาย่อยราคายังต่ำก็แสนหกสองแสนจริงๆ อ่ะเดี๋ยวมีให้ดูนะการ์ดเขียวการ์ดเขียวกากาเห็นไหมแมงสาบน้อยๆยังบวกพลังต่อสู้ห้าร้อยเลยห้าร้อยสิบสามเพราะว่ามัน awake สิบสามเห็นไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับบางทีอ่ะถ้าในระหว่างว่าเราไปสุ่มอาหารเพื่อนๆอาจจะเป็นแบบหมีก็ได้ตอนนี้ได้เฟืองห้าสองชิ้นแล้วแล้วแบบกำลังลังเลเฮ้ยแม่งสุ่มยังไงก็ไม่ออกสิกูหมดไปหนึ่งล้านเซนนี่ไม่ออกสิเชื่อหมีนะเอาเงินเซนนี่นะไปดึงการ์ดครับเชื่อหมีนะเอาไปดึงการ์ดแล้วไปอัพพลังต่อสู้ใบละพันใบละพันใบละพันใส่ทุกชิ้นแค่นี้พลังพุ่งเชื่อหมี เห็นป่ะตอนนี้ซีลอม เออนี่สเกลไอออกอาร์เชอร์หมีสิบแล้ว ถ้าสิบปลดขั้นสิบห้าเนี่ยสิบไปสิบห้าเนี่ยบวกพลังต่อสู้อีกห้าร้อยแค่นี้ก็ขึ้นเยอะแล้วถูกปะ นี่ซีลอมสิบแล้วใกล้แล้ว ขาขาดอีกสอง ขาดอีกสองใบเอ้ยเออเออขาดอีกสองใบ ก็เผื่อเทคนิคนี้มีจะช่วยผู้เล่นไม่เออได้มากได้ไม่เอาได้มากไม่ก็น้อยนะเพราะว่าบางคนตอนนี้ยังไปตีบวกเละเลยอ่ะกดแต่ตีบวกเดี๋ยวเพราะว่าคิดว่าการตีบวกพลังต่อสู้ขึ้นเยอะ คือถ้ามันติดมันขึ้นเยอะครับแต่ถ้าเกิด คนไม่ติดอ่ะบางคนเติมไปเป็นหมื่นเงี้ยตีบวกไม่ติดเลยก็มีนะพูดจริงๆแล้วบางทีบางคนหัวร้อนเว้ยเป็นไงบ้างตีไปสิบทีแม่งไม่ติดทำไงบ้าง ใบกันแตกไม่พอกดแม่งเลยละกันปรากฏว่าเป็นไงครับบวกลดบวกลดนี่คือความชิบหายเลยนะมีพูดถูกไหม บวกร้อยกระแตกอะแตกแตกเวลาแตกมันจะให้เราไอเอาไอ้นี่ซ่อมครับเจ็บปวดมากนะหมีก็โดนไปหกก้อนนี่จะซ่อม ห้าหกหมื่นอะห้าหกหมื่นตำลึงอะไอ้ห้าหกหมื่นเอ่อเซนนี่ วอลลี่ไฟมันอยู่ไหนวะ แต่คืออันนี้หมีไม่ได้ห้ามนะเออถ้าเกิดเพื่อนๆมั่นใจใน ความเออประสบการณ์หรือว่ามั่นใจว่าเฮ้ยโหผมดวงดีอยู่แล้วครับไม่ไม่ต้องบอกผมก็จัดไปได้เลยไม่ว่ากันนะ สู้ๆเลยอย่างนี้ ตีบวกอยู่ไหนวะหมีมึนไปหมดแล้วอ๋อเจอแล้วครับโทษที นี่ซ่อมเนี่ยครับอันละ เจ็ดพันห้าร้อย ใช้หกอันโอ้โหแบบหัวร้อนหัวนี่แดงฉ่าเลยนะนอกจากเราตีบวกแตกแล้วหินมันจะหาครบได้ใช่ปะเออก็ต้องมานั่งซ่อมอีกโอ้โหปวดหัวเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้มีอาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากคลิปนี้อาจจะพูดวนอะไรนิดนึงนะแต่ว่าคืออยากให้เพื่อนๆพยายามอยากให้เพื่อนๆเข้าใจจริงๆว่าบางครั้งการที่เราจะเพิ่มพลังต่อสู้เยอะไม่จำเป็นต้องไปตีบวกเยอะๆครับเนี่ยหมีตัวมีดูตัวตัวอ่ะดูตัวหมีเลยเห็นไหม บวกสิบยังไม่ทั้งตัวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพลังหมีตอนนี้เท่าไหร่อ่ะให้ดูเห็นว่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเพราะว่าหมีให้ความสำคัญกับรูปปั้นกับเอ่อ ขนนกมากกว่ามันบวกเยอะมันบวกเยอะมันบวกเยอะแล้วมันใช้ได้จริง อ่ะไงก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆมากนะครับตอนนี้ช่อง Lucky Bear ก็มีเปิดระบบ Super Thanks นะครับเผื่อใคร เอ่ออยากสนับสนุนช่อง Lucky Bear เป็นทางการก็มา donate ให้ได้นะครับจะขึ้นชื่อแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถติด ใคร donate มาเนี่ยรักษาคือเวลา donate มาเนี่ยหมีจะสะสมยอดไว้เลยครับแต่ละคนหมีจะจดไว้อยู่ตรงใต้คลิปเพื่อนๆเห็นปะถ้าใครสามารถที่จะ รักษา donate เนี่ยขึ้นมาเป็น top หนึ่งถึงหก ได้ก็จะขึ้นชื่อหมีทุกเกมเลยครับ คือทุกเกมในที่นี้หมายถึงว่าสมมุติตอนนี้หมีทำหกเกมใช่ไหมมี Moonlight Blade มีนีโน่ เอ่อ มี Ragnarok Origin มี Sword Art Online หรือว่าเออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหมีจะทำอีกเกมหนึ่งคือไอ้นี่ไออะไรนะฮองไกเออฮองไกกำลังกำลังปั้นตัวอยู่คือทุกเกมเลยครับที่หมีลงเนี่ยจะขึ้นหมดเลยต่อให้อนาคตหมีเล่นเป็นสิบเกมหมีลงเกมไหน top donate หกคนก็จะขึ้นตลอดนะครับเพื่อใครอยากจะสนับสนุนช่อง Lucky Bear หมีปูพรมตั้งแต่หน้าบ้านหมีหมีเลยนะอ่ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วเจอกันนะครับผม ที่ทำไกด์ออกมาเนี่ยเป็นเหตุผลเดียวคือหวังดีครับหวังดีกับผู้เล่นสายเติมน้อยนะกลัวเขาจะเลิกกันไปก่อน <laughs> ไม่ใช่ ผมว่าหมีรู้ว่าบางคนไปลงแต่การตีบงอย่างเดียวอะแล้วผลตอบรับมันมันไม่ใช่อะคือหมีเข้าใจเว้ยอารมณ์แบบหัวร้อนฉ่าหัวแบบ เปิดน้ำอยู่ใช่ไหมเอาหัวจุ่มอะน้ำเย็นๆกลายเป็นน้ำร้อนนะคิดดู อ่าแล้วเจอกันนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Lucky Bear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ อ่านี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้งหกสิบเก้าแต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมีสี่สิบบาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับมันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับคือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมดและถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมดหกคน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับหกใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับหกแทนคุณ เอ เค แซ นะครับซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมดเจ็ดเกมแล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับแล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลยเพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ